ตอนนั้นน้องหมูเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยแล้วมันคือช่วงไหน
มันเหมือนช่วงที่แบบผมรู้สึกว่ามันไฟลนตูดอะพี่คือแบบประมาณว่าคือตอนแรกๆก็จะไม่ค่อยทำแต่พอเหมือนประมาณว่ามันจะสอบรอบสุดท้ายอย่างเช่นอย่างนักเรียนที่ต้องเข้านักเรียนต่างชาติที่ต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยญี่ปุ่นว่าจะทางไหนก็ตามอ่ะเขาจะต้องการ
อืม ค่ะ
EJU หรือว่าแล้วEJU หรือJLPT มันเอาจริงๆ
ค่ะ
สองตัวเนี้ยมันแล้วแต่มหาวิทยาลัยด้วยแต่ส่วนของ
อืม
มหาลัยหมูมันใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง EJU 200ประมาณ200บวกบวก
อันนี้คือวิชาภาษาญี่ปุ่น
ใช่วิชาภาษาญี่ปุ่นเดียวของ EJU มันจะมีช่วงฤดูร้อน
อืม
อ่ะมันเป็นช่วงอนาสึกับอากิ
อืมก็คือประมาณช่วงประมาณ8-9ที่หมูต้องยื่นคะแนนเข้ามหาวิทยาลัย
อ่ะเดี๋ยวหมูต้องพูดก่อนว่าเออมหาไอตัว นัตสึกับอากิที่มันแยกกันมันคือ communication นิวชิคือแบบมันคือการสอบโดยการที่แบบนักเรียนเข้าไปในคลาสแล้วก็เหมือนไปทดลองเรียนแล้วก็จะมีอาจารย์อยู่รอบๆอาจารย์ก็จะเป็นคนเลือกเราว่าแบบเด็กคนนี้แบบมันมีความแบบความอยากจะเรียนกับคณะหรือว่ากับมหาวิทยาลัยเราหรือเปล่า
คล้ายๆ Open Campus ป่ะคะ
ใช่ใช่มันจะเป็นคล้ายๆ Open Campus มันจะเป็นเหมือนแบบทดลองเรียนแต่คือทดลองเรียนนี้คือแบบจะมีอาจารย์ดูรอบๆว่าแบบว่านักเรียนคนเนี้ยคนนี้เอออยากจะเข้าจริงหรือเปล่าแบบในเชิงแบบประมาณว่ามันคือความแบบ
อืม อืม
ความกระฉับกระเฉงของนักเรียนหรือความแบบความอยากแบบอารมณ์แบบนักเรียนอยากไหมอะไรประมาณนี้
หลังจากนั้นพอสอบ EJU เข้าOpen Campus ขอเป็นลักษณะเหมือนคลาสทดลองเรียน ก่อน
ใช่
หลังจากนั้นปุ๊บหมูจะต้องทำยังไงต่อ
เราก็จะได้เอกสารมาว่าเราสอบผ่านหรือไม่ผ่านที่หมูเล่ามาอันนี้คือการสอบหนึ่งแบบมันจะมีหลายแบบมันจะมีการสอบส่ง port เป็นการสอบแบบเป็น drawing หรือแบบเขียนเป็นปกติมันก็มีแล้วก็เป็นแบบนักเรียนต่างชาติก็มีแล้วก็มีแบบสัมภาษณ์
อืม อืม
แล้วก็แบบทดลองเรียนมีห้าแบบถ้าหมูจำไม่ผิด
เพิ่งรู้นะว่ามันมีการสอบแบบสังเกตการณ์ด้วยอะในภาษาญี่ปุ่นมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือ communication new อะพี่
อ๋อ communication นิวชินะคะนิวชิแปลว่าการสอบเข้านะอืม
มัน มันคือการที่ ใช่มันคือการที่แบบนักเรียนหรือว่าอาจารย์อะเขาแบบเขามีการอะ communication กันแล้วแบบอาจารย์จะปิ๊งปิ๊งเด็กไหมว่าแบบเออแบบเอามาเข้าในคณะแล้วแบบมันจะโอเคไหมคือ
อืม
ในส่วนหนึ่งคือมันจะมีความยากนะพี่เพราะว่าอย่างคณะcharacter design อะ เขาสมัคร1,000คนแต่เขาเอาแค่100เดียวอะพี่
เดี๋ยวพอเราเข้ามาในห้องซึ่งลักษณะก็คือการสอบคือเหมือนเราเข้าห้องเรียนปกติ
ใช่เหมือนเราใช้เกนจิเกียวแบบเป็นแบบเป็นทดลองเรียนปกติเลย
อืม แล้วก็เขาก็ให้เราเรียนให้เรานั่งเรียนจริงๆมีอาจารย์มาสอนจริงๆใช่ไหมคะแล้วเขาก็คือเหมือนให้เรา
ใช่ ใช่
discussion กันในกลุ่มป่ะแล้วเขามาดู
ใช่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 ก็คือให้เรา
feel นั้นป่ะ อืม
discuss กับเพื่อนในกลุ่มแล้วเขาก็จะมี ว่าประมาณว่าเอออาจารย์อย่างคณะหมูก็จะมีแบบ เออเขาก็จะมีหัวข้อมาให้ว่าอ่ะ เรามี Product อันนี้ของบริษัทนี้แล้วก็เรามีนวัตกรรมอย่างนี้อย่างเช่น AI VR
อืม
ศิลปะหรือว่า 3D printer ทำยังไงให้แบบ คิด service ยังไงให้แบบมันรวมกันได้อะแล้วแบบออกมาเป็นรูปธรรมมากที่สุด
คือโจทย์ที่เขาให้
ถ้าเข้าใจ
discussion ก็จะเป็นเหมือนแบบเอาเทคโนโลยีมาทำอะไรกับการ ศิลปะ
ใช่ใช่เออ
แล้วก็คุยกันกับเพื่อนในกลุ่ม
ใช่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 ประมาณนั้นครับ
ยากไหมตอนนั้นสอบแย่งกันพูดไหมแบบแย่งกันคุยไหม
สำหรับ มันก็ไม่ถึงขั้นแย่งกันคุยนะพี่บางทีบางกลุ่มเงียบไปเลยมันก็มีพี่แบบไม่คุยแบบเด็กที่แบบไม่ค่อยมีความแบบไม่ค่อยมี communication แบบที่ดีอะแบบเขาก็จะแบบเหมือนเขาเรียกเขาก็จะเงียบกัน
เอาแล้วเงียบกันแล้วเขาจะตัดสินใจจากอะไรอ่ะ
มันก็คงมีคุยกันเล็กๆน้อยๆแต่บางกลุ่มมันก็จะแบบเจียวจ้าวไปเลยแล้วมันก็มีอะพี่
อ๋อ โอเคไอเอกสารก็ส่วนหนึ่งการสอบ Communication New ก็อีกส่วนหนึ่งสองส่วน
ใช่
ดังนั้นเวลาโรงเรียนเขาตัดสินเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินจากก้อนของเอกสารที่มีทั้ง N2 กับ EJU ด้วยโดยปกติถูกไหม
ใช่ แต่คือมันไอ้นี่พี่ step การรับของเขาคือการที่เราเข้าไปเรียนก่อนเขาจะให้โอกาสเรานะพี่ว่า EJU อ่ะเขาจะให้สองรอบแต่คือที่เราสอบอ่ะมันจะมีรอบหนึ่งที่มันยังคะแนนยังไม่ออกใช่ไหมพี่เพราะว่าเราสอบรอบนัตสึก็คือช่วงเดือน7เดือน8แต่
ค่ะ อืม
EJU อ่ะมันจะมีตอนสอบช่วงเดือน6กับเดือน11
อือหือ
เพราะฉะนั้นคือนักเรียนที่ได้อีกคะแนน EJU รอบแรกอ่ะของปีนั้นอ่ะสามารถยื่นได้เหมือนกันแต่ถ้านักเรียนที่จะสอบรอบสองก็สามารถยื่นคะแนนได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็จะมี การบ้านหรือแบบสำหรับเด็กปีศูนย์ก็จะมีการบ้านให้เข้ามาเรื่อยๆอย่างเช่น ถ้าสมมติหมูสอบผ่านหมูได้รับเลือกแล้วจากแบบอาจารย์ที่เขาดูจากวันที่หมูไปสอบ พอหมูได้เอกสารมาปุ๊บเขาก็จะมีการบ้านมาให้เราเขาจะเรียกว่าปีศูนย์นักเรียนปีศูนย์
อื
แล้วมันก็จะมีการบ้านเป็น
ม
drawing เป็น คณิตศาสตร์เป็น อังกฤษและพวกนี้ก็จะแบบมีผ่าน Google Classroom
เหมือนเรียนจริงๆเลยอะแล้วนานไหมระยะเวลาที่เรียนอะ
ปีศูนย์แบบ คืออาจารย์เขาจะมีการบ้านให้ทั้งหมด3รอบประมาณเดือน8ประมาณนั้นอ่ะเขาก็จะให้ส่งทีละเดือนทีละเดือนจนถึงเดือน12หรือเดือนหนึ่งนี่แหละผมไม่แน่ใจ
อืม
แล้วเขาก็จะให้แบบแต่ละช่วงอ่ะมันก็จะมีให้เข้าคลาสบ้างเดือนละครั้งประมาณนั้น
อืมแล้วหลังจากที่ประกาศผลเนี่ยว่าผ่านใน Communication New ชิณตอนนั้นมีการสอบสัมภาษณ์อะไรเพิ่มไหมคะ
ไม่มีแล้วก็จะเป็นรอเปิดเทอมเลย
อื
จะรอจ่ายเงินเลยพี่
ม
<laughs> รอจ่ายค่าเทอมแล้วก็เปิดเทอมประมาณนั้น